วัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการทดสอบตัวหลอดไฟทางเดินอัจฉริยะกันนะครับ ก็จะมีตัวกล่องควบคุมหลอดไฟทั้งหมดเนี่ยห้าตัวนะครับ ก็เป็นชุดควบคุมนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ทีนี้ตัวระบบนี้จะทำการควบคุมความสว่างในแต่ละดวงนะครับ ตามการตรวจจับได้ของตัวเซนเซอร์ พี ไอ อาร์ นะครับ ก็จะมีตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งคอยควบคุมความสว่าง การติดดับนะครับ เงื่อนไขต่างๆของตัวหลอดไฟก็เดี๋ยวเราลองมา test ให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราเดินผ่านตัวแรกเป็นไง ตัวสองเป็นไง ตัวสามเป็นไง หลอดไฟมันจะสว่างไล่ไปนะครับ ตาม step ที่เรากำหนดไว้ อ่ะเดี๋ยวเราทดสอบลองเดินได้เลยอ่ะตัวนี้เราลองเดินใกล้ๆนะครับปึ๊บ อืมสองดวงสองจะติดนะครับ พอเราถึงดวงสอง ดวงสาม ดวงสี่ก็จะติดตามนะครับ อืม อืม ดวงห้าก็จะติดนะครับ อะไรอย่างนี้ พอเรา พอเราถึงดวงห้าปุ๊บ ดวงที่เหลือก็จะติดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้นะครับผม